สวัสดีครับ ตอนนี้คุณก็อยู่กับช่องสาระดีๆนะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวเป็นกล่องรับสัญญาณดาวเทียมนะครับ ซื้อมาจาก Shopee นะครับ ราคาตอนที่ผมซื้อนะครับ สี่ร้อยสามสิบเก้า บาทนะครับ มีค่าจัดส่ง สี่สิบห้า บาท แล้วก็ผมใช้เป็น Shopee Coin นะครับ แปดสิบแปด เหรียญลดราคาไปนะครับ ก็จะมีรายการรวมรายการสั่งซื้ออยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบหก บาทนะครับ กล่องนี้คือ สามร้อยเก้าสิบหก บาทนะครับ แต่ถ้าไปซื้อในราคาเต็มนะครับ นั่นก็คือ เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ โอเคครับ มาดูกันเลยครับ กล่องรับสัญญาณดาวเทียมนะครับ ก็คือนี่นะครับ เป็นของ psi S สอง X Digital นะครับ อันนี้นะครับ มาดูรายละเอียดนะครับ อันนี้เขาก็จะบอกว่าสามารถอัปเดตช่องรายการอัตโนมัติได้นะครับ แล้วก็มี ซี พี ยู แบบ Dual Core นะครับ ทำให้การประมวลผลเร็วขึ้นนะครับ แล้วก็ประหยัดไฟ แล้วก็สามารถดูหนังฟังเพลงผ่านทางนี่นะครับ ช่องทาง ยู เอส บี ได้นะครับ แล้วก็รองรับช่องเชื่อมต่อแบบ เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ แล้วก็ยังสามารถดู YouTube นะครับ ผ่านกับอุปกรณ์เสริมได้นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้คือกล่องนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นหน้าตาของตัวกล่องนะครับ มาดูกันเลยครับ ตรงด้านหน้านี้นะครับ ก็จะเป็นช่องเสียบ ยู เอส บี นะครับ เวลาเรามีแฟลชไดรฟ์นะครับ มาเสียบเข้าไปแล้วก็จะสามารถดูหนังผ่านแฟลชไดรฟ์ได้นะครับ แต่ในแฟลชไดรฟ์นั้นต้องมีพวกไฟล์หนังไฟล์เพลงด้วยนะครับ ไฟล์รูปภาพอย่างนี้ครับ ทีนี้มาดูด้านหลังนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสายต่อแบบแจ็คใช่ไหมครับ ที่มันเป็นสายสีเหลือง สีขาวแล้วก็สีแดงใช่ไหมครับ อันนี้คือระบบเดิมนะครับ อันใหม่ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เป็นแบบ เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ นี่นะครับ เสียบสัญญาณตรงนี้ก็จะมาทั้งภาพและเสียงนะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นสายเชื่อมต่อกับจานดาวเทียมนะครับ นี่ อันนี้คือผมลองใช้มาประมาณ สอง สัปดาห์แล้วนะครับ คือถ้าเทียบกับของเดิมที่ผมเคยใช้อยู่บ้านนะครับ อันนี้คือสัญญาณดีมากนะครับ การส่งภาพนะครับก็ส่งแบบ เอช ดี นะครับ หนึ่งพันแปดสิบ พี นะครับ นี่ คือชัดกว่าเดิมเห็นๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองเสียบกับทีวีดูนะครับ ว่าภาพจะชัดแค่ไหนนะครับ มาดูกันเลยครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ เขาแถมรีโมทมาให้นะครับ แล้วก็แถมฐานมาให้ด้วยนะครับ นี่นะครับ เป็นฐานรีโมทแบบนี้นะครับ สามารถซื้อใส่เองได้นะครับ นี่ อันนี้คือของแถมนะครับ แล้วก็มีอันนี้ด้วยนะครับ ผมลืมบอกไปเป็นสายเสียบ สาย เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ ของแถมก็จะมีประมาณนี้นะครับ ก็จะมีรีโมท สาย แล้วก็อันนี้นะครับ ในหนึ่งชุดนะครับ วิธีเชื่อมต่อนะครับ เราก็เอาสายนี้นะเป็นสาย เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ ดูนะครับ มันจะเป็นแบบนี้ เห็นไหมครับ นี่ ก็เสียบเข้าไปแบบนี้ อ่า นี่คือหนึ่งด้านนะครับ แล้วก็อีกด้านก็เอาไว้เสียบกับทีวีนะครับ นี่นะครับปลายด้านหนึ่งแล้วก็ใช้เสียบกับช่อง เอช ดี เอ็ม ไอ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็น ยู เอส บี สองอันนะครับของทีวี แล้วก็ฝั่งนี้จะเป็น เอช ดี เอ็ม ไอ นั่นคือใช้สายนี้นะครับ เสียบเข้าไป นี่นะครับ อันนึงฝั่งนี้ อันนึงฝั่งนี้นะครับ นี่ ทีนี้สายสัญญาณดาวเทียมของเราก็เสียบเข้าตรงนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับ นี่นะครับก็จะเป็นสายสัญญาณดาวเทียมนะครับ เสียบเข้าไปเลย แล้วก็หมุนนะครับ หมุนล็อกให้เรียบร้อย อ่ะ นี่นะครับ แบบนี้ ทีนี้เราก็เอาตัวปลั๊กนี้นะครับ ไปเสียบกับปลั๊กไฟนะครับ โอเคครับ จากนั้นนะครับ เราก็เปิดทีวีนะครับ นี่ เปิดทีวีขึ้นมา เสร็จแล้วก็เปิดปุ่ม อันนี้เป็นรีโมทของจานนะครับ เปิดให้มันขึ้น สีฟ้าๆแบบนี้ ของเราต้องดูด้วยนะครับว่าเราเสียบช่อง เอช ดี เอ็ม ไอ ไว้ช่องไหนนะครับ ช่องหนึ่ง ช่องสอง แล้วก็เลือกไปที่ช่องนั้นนะครับ อย่างนี้ผมเสียบไว้ที่ช่องหนึ่ง ผมก็จะเลือกเป็น เอช ดี เอ็ม ไอ หนึ่ง นะครับ และนี่ก็เป็นสัญญาณภาพที่เราได้นะครับ จะสังเกตว่ามันชัดมากๆเลยนะครับ ชัดแบบชัดสุดยอดเลยนะครับ อืม อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างช่องนะครับ ภาพจะชัดเจนชัดแจ๋วมากๆ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับรีวิวกล่องรับสัญญาณดาวเทียมรุ่น เอส สอง เอ็กซ์ นะครับ คุณภาพสัญญาณแบบดีมากๆนะครับ แนะนำให้ใช้เลยนะครับ หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่กำลังมองหากล่องรับสัญญาณดาวเทียมนะครับ แล้วก็ยังตัดสินใจไม่ได้นะครับ ว่าจะซื้อรุ่นไหนดีนะครับ ถึงจะได้ภาพที่คมชัดนะครับ ผมก็แนะนำรุ่นนี้นะครับ ในราคาที่ก็ไม่ได้แพงมากนะครับ สามารถสั่งซื้อได้ทางออนไลน์ หรือว่าจะไปเดินซื้อตามร้านก็ได้นะครับ แต่ว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงโรคระบาดนะครับ ก็แนะนำให้ซื้อออนไลน์แล้วกันนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ